มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะในเดือนกันยายนนี้นะครับสองสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนกันยาเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเสแสร้งนะในช่วงนี้มันมีเรื่องของการกระทำต้องเจอผู้คนมากหน้าหลายตาทั้งในเรื่องของการทำธุรกิจทั้งในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้คนนะจะมีทั้งคนที่ชอบและมีคนที่ทั้งไม่ชอบนะทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจคุณทั้งหมดหรอกนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณบางครั้งก็โอเคต้องใส่หน้ากากหน่อยเพื่อจะให้งานมันสำเร็จเสร็จสิ้นนะก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเราเพียงแค่ทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุดก็พอนะแล้วถ้าคุณเอาอะไรตามใจตัวเองเกินไปไม่สนใจใครเลยเนี่ยมันก็ทำให้มันผิดพลาดในเรื่องของการทำงานผิดพลาดในเรื่องของการดีลงานได้ด้วยเช่นกันนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของการงานข้ออืมปัญหาอะไรปัญหาทุกๆอย่างมันอยู่ที่การพูดคุยอย่าไปมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะเออเดี๋ยวเสริมอีกสักอันดีกว่าจะได้มีอะไรเพิ่มเติมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการผูกมัดผูกมัดจิตผูกมัดใจหรือผิดพลาดอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยวางบ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดขึ้นนะและปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณจะต้องมีการจัดการจัดสรรแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงแก้ไขให้มีโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นแย่งชิงโอ้โหในเรื่องของใจบางสิ่งบางอย่างนะเอออีกอย่างหนึ่งนะคือไพ่ขึ้นเป็นแบบ การแย่งชิงนะบางทีถ้าช่วงนี้คุณมีพลังงานของความรักที่มีความโดดเด่นมีพลังงานความรักที่มันมีเข้ามาหลากหลายนะหลากหลายคนหลากหลายเอ่อสเปค มีการแย่งชิงกันเนี่ยมันทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะเนี่ยนะเออเปอร์เซ็นต์ลดเพราะอะไรเปอร์เซ็นต์ลดเพราะว่าคุณไม่เลือกสักทีมากกว่านะมันเป็นได้ทั้งใจตัวคุณที่คุณไม่ยอมเลือกเป็นได้ทั้งคนที่มายื้อแย่งตัวคุณด้วยที่มาทำความวุ่นวายให้กับตัวคุณในเรื่องของความรักนะอยากได้ตัวคุณแต่แบบเนี้ยมันก็เหมือนคุณมีเสน่ห์มากเกินไปมันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์แบบอยู่ๆเอาแย่งไปแย่งมาคุณไม่ได้เลยเลยเออแล้วช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองก็ต้องชัดเจนในความรักคุณชอบรักแบบไหนแบบใดและมันจะได้ชัดเจนไปเลยว่าคุณเลือกคนนี้จริงๆนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น แสงสว่างนะส่องไฟแห่งปัญญานะเออแสงสว่างพลังงานของการที่เวลาคุณเจออะไรก็ตามเนี่ยให้มองอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะบางอย่างมันเป็นเหมือนแสงไฟที่คุณยังมองไม่เห็นแสงไฟที่ยังมาไม่ถึงหรืออะไรต่างๆที่คุณไม่ได้มองสิ่งนั้นในเรื่องของความทุกข์ในอดีตในเรื่องของการไม่เปิดใจเหมือนเหมือนแสงสว่างที่ยังไม่ส่องไปนะเราต้องแสงสว่างส่องใจตัวคุณว่าคุณเนี่ยผิดพลาดเรื่องอะไรมาเรื่องของความรักค่ะคุณไม่มองคุณไม่มีการจัดการไม่ทำจิตใจให้มันดีขึ้นเนี่ย ในเรื่องของการพัฒนาความรักเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงลดลงลดลงทุกวันเพราะใจตัวคุณก็เอาแต่คิดลบคิดไม่ดีคิดไปนู่นคิดไปนี่แต่คิดยอมรับความจริงได้แล้วเพื่อจะออกจากจุดเดิมๆนั่นเองนะครับเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็น สมบูรณ์สติปัญญานะในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างหากใช้อารมณ์นะหากเขาใช้ความใจร้อนมันยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์มันลดลงไปทำให้คุณรีบร้อนมากเกินไปบังคับมากเกินไปทำให้เขาอึดอัดใจอันนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการที่พูดซ้ำๆเดิมๆในเรื่องของความสัมพันธ์เกินไปเนี่ยมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้แบบช้าหรือว่ามีพลังงานที่ลดลงได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอธิษฐานนะอย่าเอาแต่คิดเองเออเองนะอย่าเอาที่จะเออเขาคงเป็นอย่างนั้นแหละเขาคงเป็นอย่างนี้แหละทำให้เขาเลยแล้วกันนะบางทีบางสิ่งบางอย่างต้องมีการสื่อสารต้องมีการพูดคุยอย่าเดาใจกันนะมันเป็นการที่บางทีมันทำ สิ่งที่เขาไม่ชอบแล้วคุณทำคิดว่าเขาชอบอะสุดท้ายแล้วมันคือการผิดใจกันสุดท้ายมันคือการไม่พอใจสุดท้ายมันคือการเก็บนะในเรื่องของความรู้สึกนั้นมีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ลดได้หากคุณคิดเองเออเองโดยที่ไม่ได้ถามไถ่นะว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการกันแน่ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นอันตรายอันตรายนะในเรื่องของความผิดพลาดเอออย่าจมปลักกับอดีตจนเกินไปนะคุณทำได้คุณสำเร็จคุณเก่งคุณอย่าคิดแต่เรื่องลบอย่างเดียวมองโลกในแง่ดีซะบ้างอะไรก็ตามที่ผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย จริงอยู่ที่มันไม่กล้าจะหันหลังกลับไปแต่จงเชื่อมั่นในศักยภาพตัวคุณให้ดีนะและอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกอันตรายยิ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าต้องทำอะไรไม่งั้นเปอร์เซ็นต์ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีกับใจตัวเองที่มันคิดลบจนเกินไปนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลิบาท นะไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดไอเดียต่างๆที่มันผุดขึ้นมาในหัวของตัวคุณนะการกระทำทุกอย่างไม่มีสิ่งใดผิดถูกแต่เป็นสิ่งที่บางอย่างอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลดได้นะหรือการที่คุณคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำเลยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการที่มันได้แต่เพ้อฝันนะได้แต่เพ้อคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นทุกอย่างคิดอะไรได้ต้องทำและคิดอะไรที่มันต้องเป็นความเป็นไปได้ด้วยมันจะช่วยทำให้หนุนในเรื่องของการทำงานหนุนในเรื่องโอกาสดีๆที่คุณไขว่คว้าหรือความคิดริเริ่มที่จะลงมือทำจะเกิดความสำเร็จหากมัวแต่คิดแต่ไม่ทำมันก็จะไม่สำเร็จเสียทีต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นสวดมนต์ระวังเรื่องของทำบุญนะนี่นะ <laughs> คือมันมันไม่ผิดหรอกนะสำหรับคนที่ทำบุญแต่ไม่ควรทำที่มันเกินตัวตัวเองจนเกินไปหรือถ้าไม่เป็นเรื่องของการทำบุญเป็นการช่วยเหลือคนก็ได้มีคนมาขอมาหยิบมายืมเงินคุณนะแล้วคุณรู้สึกใจอ่อนอยากช่วยเขาแต่เขาเออไม่ได้คิดถึงคุณเลยเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีช่วยเลือก นะช่วยคนคนที่สมควรช่วยดีกว่านะเออมันเป็นการที่ช่วยโดยที่ตัวเองไม่ลำบากด้วยเราก็ต้องคัดกรองคนที่ดีในเรื่องของการช่วยเหลือคนด้วยเช่นกันนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของสังสรรค์เนี่ยใช้ตามความสุขใช้ความตามความสะดวกสบายเมื่อกี้ไพ่ขึ้นพระศุกร์ด้วยนะเออคือไพ่ขึ้นพระศุกร์เนี่ยมันบ่งบอกเรื่องของการใช้ตามความสุขก็ได้เหมือนกันนะครับและพลังงานของการที่เออมันใช้อย่างสิ่งที่ถูกต้องใช้สิ่งที่คุณรักแต่ก็ไม่ควรที่ใช้ด้วยความเพลิดเพลินจนเกินไปไพ่ขึ้นสังสรรค์นะไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือช่วงนี้มีคนชวนเออชวนไปกินนะเออกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเออหรือชวนไปปาร์ตี้ไปดื่มแอลกอฮอล์แบบเนี้ยมันก็โตละเลิกมันจะมีเรื่องของการที่มันใช้เงินเผาผลาญไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึกตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นร้องเพลงนะไปร้องคาราโอเกะหรือเปล่านะ <laughs> คือเอาไปเปย์ก็ได้นะเออไปเปย์นักร้อง <laughs> คือไปเปย์เอ่อบอยแบนด์นะเออไปเปย์ เอออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเอ่อการไปใช้เงินเกี่ยวกับเสียงดนตรีนะไปซื้ออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีซื้อเครื่องดนตรีใหม่ก็ได้นะหรือซื้อเครื่องเสียงใหม่ๆก็ได้ใครเป็นนักดนตรีต่างๆก็จะมีเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินนักร้องได้หมดหรือว่าไปการไปร้องคาราโอเกะต่างๆไปคือเป็นสังสรรค์ด้วยนะ ในช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายตามใจนะใช้จ่ายตามอารมณ์ ใช้จ่ายตามความรู้สึกเองซะเยอะก็ต้องระมัดระวังดีเดี๋ยวมันจะเงินไม่ขาดมือที่มันเพิ่มมากขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกกิเลสของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ